ฝันเห็นงานแต่งงานของเราฝันว่าเราจับมือด้วยกันและยังคงฝันต้องมีสักวันที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอได้ ยาฮะ
อันนี้คือกรอบมันขยับแล้วเหรอวะเนี่ย <laughs> กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะฮะ แล้วคุณก็อยู่กับผมจ่างูคนเดิมคนดีนะครับผมซึ่งวันนี้อารมณ์ดีค่อนข้างที่จะเป็นพิเศษ <laughs> แล้วก็วอลเลอร์พาร์ทซีซั่นที่ 41 นี่กรอบมันสีเขียวถูกใจมากแต่ มันเรียกว่าขยับได้แล้วเหรอวะนะ <laughs> แล้ววันนี้เราจะมาเล่นตีมี่เวทกันครับผม ซึ่งตีมี่เวทเนี่ยผมได้มาจากการซื้อวอลเลอร์พาร์ทล่วงหน้ามันจะได้ skin ตีมี่ที่ออกมาพร้อมฉี แล้วก็ซีซั่นนี้นะครับบอกเลยเป็นยุคที่ตีมี่แรงจัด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  เอ๊ะมันอยู่ในหมวดหมู่ไหนวะ เอ้า
อ๋ออุ๊ยตายไว้กรีดกูไม่มีตีมี่ <laughs> จบแล้วชีวิต
มากเอ้ยช่องมึงก็จะอินดี้เกินแล้วทำไงเธอได้ไม่มีตีมี่
ก็เดี๋ยวจบเกมค่อยไปเปิดบัตรเช่าตีมี่แล้วกันตอนนี้เล่นคีล่า skin ล่าสุดก่อนดีกว่า
เขาเรียกว่าแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า
คนดูสู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้
อ๋อแล้วก็คลิปนี้ไม่ใช่ตามใจคนดู The Series นะครับถ้าจะขอให้เล่นตัวนั้นตัวนี้ก็ไปขอใต้คลิปของตามใจคนดู The Series เนาะส่วนคลิปนี้คุณจะคอมเมนต์อะไรก็ได้เลยเป็นกำลังใจให้เสมอ
กูเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องก่อนเลยมั่งขอฉีเวท
มันจะเล่นไงวะน่ะ
โคตรอภิมหากาพย์อยากกินตับเด็ก
กินตีนด้วยไหมพี่
และสำหรับใครที่ต้องการจะกินตับทุยและต้องการจะเติมเกมนะคะก็ได้เลยเพจพ่อมด Clever Pay ค่ะสะดวกรวดเร็วปลอดภัยผู้ใช้แค่ Open ID กับตับอ่อนแค่นั้นก็พอค่ะจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะคะแถมเปิด 24 ชั่วโมงค่ะ
จิ้มได้โหลดที่ลิงก์ข้างล่างไม่มีตับก็จิ้มได้
แล้วคนปกติเขาไม่มีตับกันเหรอวะ
ตับมังกรเสียบเสียบขอกินตับมังกรหน่อยได้ไหมคะ
กินตีนผมก่อนไหมครับพี่
หน่อยแน่ไอ้เจ้าแบทแมน
กูเคน
ตัวมาใหม่ก็อยากรู้มันตับมันเสียบหรือเปล่าล่ะครับ เสียบ
จะกินตับแล้วมันไม่เสียบสนใจมาเติมกับพี่ได้นั่นน้องแข็งตัวแป๊บ
อุ๊ยตับแพนด้าก็น่าจะเสียบอยู่เหมือนกันนะ
เสียบเหรอเสียบเหรอ ดูยูโน่อุ้งตีนหมีอะยูโน่
เริ่มหิวตับขึ้นมาอีกแล้วสิจะ
รับติดตาม
อ้าวนั่นไงตับแบบเดลิเวอรี่โอ้ยสั่งผ่านแกร็บได้เลยปะเนี่ยตับเคน
อ้าว กูแบทแมนเดี๋ยวกูเคนนี่หว่า
นี่คีล่า
ว่าไงเหรอซาต้า
เธอเห็นกระต่ายป่าตัวนั้นไหม เนื้อมันจะอร่อยขนาดไหนกันเชียวนะ
อันนี้เธอหิวแล้วว่าซาต้าแต่ไม่เป็นไรเธอเอาเนื้อไปเดี๋ยวเขาเอาตับโอเคป่ะโอเคแล้วก็จัดการเลยค่ะ
โอเค ไปเลยครับ
จับเสียบเสียบโอ้ย
กูไม่มีบิน กูไม่บิน
ตับอร่อยมากเลยค่ะ
ช่วยด้วยคุณตำรวจผมโดนนกสังขังกับผีปอบกินตับ
กูกะไว้แล้วพวกตำรวจเชื่อใจไม่ได้ทุกวันนี้อปอบเป็นสายตำรวจ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตำรวจวะ
เฮ้ยฟุตฟิตฟุตฟิตได้กินตับ น่าจะแซ่บ
ตับของใครกันนะนี่มันกินตับของใครกันนะแพนด้าหรือเปล่าคะ
โอ้ยอย่าเอ้ย
ขอกินตับหน่อย ช่วยผมด้วยครับผมโดนกินตับแต่กูแจ้งตำรวจไม่ได้เดี๋ยวกูโดนจับด้วย <laughs> ไม่จีไม่จี
ประกาศจับจากตำรวจแต่งค่าหัวแพนด้า500 ล้านเบลีคดีลักไมโลเด็กป .2 ตั้งแต่ปี 2005
ถ้าโดนจับได้กูว่าโทษประหาร 100% อยู่ๆก็น้ำลายไหลเลยจากกิน ได้กินตับที่มันกินตับของใครกันนะช่างเจ้ายวนเหลือเกินอ๋อของลูอี
ฮะ ว้าย โอ้ยอย่านะ
อย่า
โอ้ย
ขอกินตับหน่อยค่ะ
หายากนะคนแบบเนี้ยคนที่วิ่งไล่ตามเราพร้อมที่ฉุดลังเราไว้แม้กระทั่งกูวิ่งหนีไปมันก็ยังตามมากินกูอะ
มันมีอยู่2บุคคลโดยย่อย1ปอบ2ตำรวจ
คุณแม่เคยสอนไว้ว่าเห็นปอบให้เปิดค่ะ
แล้วก็ถ้าเห็นนกสังคังกำลังบินอยู่ให้วิ่งหนีก่อนพอตกมาแล้วค่อยไหลค่ะ
แม่เป็นหมอผีหรือเปล่าเจอปอบให้เปิดเนี่ย
บุหลานไม่รู้บุหลานฟุบฟับอัคนีกูไปละชีวิต
และสุดท้ายก็สามารถกินตับป้อมได้แบบสวยงามค่ะ ตับแซ่บๆ
และตับของป้อมมันเป็นไงวะน่ะ
อ๋อไม่รู้จักเหรอกันนั่นไง ไม่เล่นดีกว่าโคตรอภิมหากาพย์โอ้ย ปวดตด
และนี่ก็คือโคตรอภิมหากาพย์หนังสู้ชีวิตในการวิ่งหาห้องน้ำ
ถ้าหาห้องน้ำไม่เจอบอกเลยไม่ได้ออกมาแค่ตดแน่นอน แย่แล้วแย่แล้วโอ๊ยปวดตดปวดตดปวดตดโอ๊ยโอ๊ยห้องน้ำห้องน้ำโอ๊ยโอ๊ยตดแตกว้ายเอ็กซ์คิวแตกด้วย
โอ้ว้าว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  เหม็นเหม็นอยู่
กลิ่นแบบนี้ยำแหนมชัวร์
มึงก็ว่างเนาะมานั่งสูดกินตดพร้อมกับวิจารณ์เนี่ยเราเป็นลมแล้วต้องไปช่วยแครี่แต่เดี๋ยวนะ
ซอย ซอย
ว้ายตายแล้วปวดตดอีกแล้วปวดตดโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหโอ้โหตดแตกโอ๊ยมารอบสองรอบสองรอบสองโอ๊ยโอ๊ยโอ้โห โอ้โหดอกเมื่อกี้ไม่ได้มาแค่ตด
ใครก็ได้เอาใบก้อนล้างจมูกกูที
เดี๋ยวใจเย็นไอ้สองมึงหยิบผิดขวดหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ว่าเมื่อคืนไปกินอะไรมารู้สึกหน่วงหน่วงท้องแน่นโอ้ย
ซอย
มันมาอีกแล้วโอ๊ยปวดตดเหลือเกินโอ๊ยตดแตกแบบ
ซอย
last shot
กินเมื่อกี้ส้มตำยายสีแบบ 100%
กูกะไว้แล้วว่ายังไงยายสีต้องเป็นสายตำรวจ สงสัยต้องไดเอทแล้วสิไม่ไหวก็มันมาอีกแล้วโอ้ย
ว้าย โอ๊ยนี่ไงคะรับไป
ดิจิตอลดิจิตอล
จูดไปแล้วจูดโอ้ยจูด
โอ้ยสำลักน้ำลาย
จูดจังหวะนี้คุณสวนว้าย
โอ้ย โอ้ย
จูด
เกมดำเนินไปแล้วกูสำลักน้ำลายไปวะ โอ้ยตาย
หัวไงคะ
ตายแล้วเนี่ยกูตาย
หนีไปไหน
หมายถึงชีวิตจริงเลยคนภาคเลยจะตายแล้วเนี่ย
ขอนปอน
ไอ้กูไปละ
โอ้ยทรมานด้วยระบาด
ปาด กูปาดโอ้เมียจ๋ามากูถอยก่อน
โอ๊ยเริ่มปวดท้อง
นี่ไงคะนี่ไง
มันเริ่มปวดท้องอีกแล้วโอ๊ยสุขาอยู่ทางไหนเนาะโอ๊ยตรงนั้นสุขาหรือเปล่าโอ๊ยจดแจกโอ๊ย
หยุด หยุด อันนั้นแครี่กู จ้า โอ้โห
โอ๊ยโอ๊ยเกิดขึ้นมาปวดตดอีกรอบโอ้
โอ้ย ไว้แครี่กู
ยจดแจก
ใจ
กูแจกแล้ว
ตีพี่ ถ้ามึงจะตดขนาดนี้มึงขี้เลยดีกว่า
เมื่อกี้ก็ออกแล้วนะประมาณ2 ก้อนได้
กูกะไว้แล้วเชีย มันมีเศษอะไรไม่รู้ติดเต็มหน้ากูเลย กู ไม่อยู่เลยเหี้ย
ปวดตดปวดตดโอ๊ยปวดตดยังไงเพื่อนปวดตดปวดตดตดแตกแบบ
กูซอย เฮ้ยมึงมาอีกแล้ว
last shot
ไปละ
execute แบบ
ยา
last shot จูดได้เอาดีเพราะตัวนี้ตดเหม็น
ลำค่ะอุ้ย
เอาดีกว่าวะจูดจูดแบบไม่เลือกหน้าจูดให้จูดจูดแบบไม่เลือกหน้าจูดโอ้จูดโอ้จูดโอ้จูดเลย
ลำค่ะ เฮ้ยลำซิกแซก ลำแบบซิกแซก ลำแบบซิกแซก มาสิคะจะลำแบบซิกแซกลำแบบ
เดี๋ยวกูมาแล้วเฮ้ยจะอ้าวเฮ้ยไอ้นั่นเมียกูเองถอยก่อนดีกว่า
ส้มตำยายสีเล่นผมแล้วครับโอ้โอ้เดี๋ยวอะไรดันดันมาโอ๊ยโอ๊ยปวดตดเนี่ยโอ๊ยตดดันตูดโอ๊ย ตดแจก โอ้ยมีดอกส่งท้ายด้วยวีลารู้อยากทางไปห้องน้ำมันปวดตดปวดตดโอ้ยตดแตกโอ้ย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 ปวดตดโอ้ยตดแตก
นี่ไงคะ ยา โอ้โห
นี่ตีมี่มึงเลิกตดได้ไหม
เดี๋ยวนะตีมี่ยังไม่ได้ตดเลย
ของหล่อเลี้ยวเองค่ะ
มาก็กินยำมะม่วงมาเต็มเชียว
ก็ตัวมัมกินยำมะม่วงค่ะ
รอเลี้ยวใจเย็นรอเลี้ยวเรากำลังไปช่วยเพื่อนโอ้ยปวดตดอีกแล้วปวดตดโอ้ยโอ้ยตดแบบ
ลำค่ะ ลำค่ะ ลำอย่างเดียว
last shot
เฮ้ยดอกสุดท้ายออกแล้วบ้างนะตีมี่
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่จีมี่จีมี่ไม่ได้เจอ
ของรอเลี้ยวเองค่ะขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ
กูว่าดอกสุดท้ายเมื่อกี้ออกเป็นก้อนเลยนะน่ะ
แล้วเนี่ยมันคลิปบ้าคลิปบออะไรว่าสกปรกสกปรกแอบตดในพุ่มหญ้าดีกว่าไม่มีคนเห็น
ได้กลิ่นอะไรแปลก
ปวดไว้เดี๋ยวใครมันใหญ่นี่มันปวดตดนะโอ้ยตดแตกโอ้ยโอ้ยมาอีกแล้วรอบสองรอบสองโอ้ยวีลายาวีลายาโอ้ยตดแตกรอบสองโอ้ยโอ้ยรอบสามมารอบสามมารอบนี้คลีเดียวโดดโอ้ยไปเลยจ้าบ๊ายบาย
นี่มึงคิดว่าคลิปนี้จะบินเปล่าวะ
คาดว่าน่าจะเป็นไปได้เพราะ detail รายละเอียดเสียงเสริงนี่มาเต็ม แล้วทำไมมันมีกลิ่นตอนภาคด้วยวะเนี่ย
อ๋อคนภาคหลุดตดในชีวิตจริง
โอ้ มาเงยชีวิต
เล่นมาก็ตั้งนานป้อมกลางยังไม่แจกอีกเลยโอ้ยโอ้ยจดกูจะเตือนก่อนป้อมเลยโอ้ยโอ้ชุบชีวิต
นี่ไงคะโอ้ยโอ้โห หลอดแล้วค่ะ
โอ้ย execute last shot
เฮ้ยเรียกช่างมาคุยหน่อยดิทำไมป้อมกลางมีกลิ่นเหม็นๆว่าได้มีอะไรตายข้างในเปล่า
โอ้ยไม่มีอะไรตายยกตดตีมี่เอง
ถ้าจะเหม็นขนาดนี้ขี้บ้างนะเพื่อน
โอ้ยเดี๋ยวปวดตดโอ้ยตดใส่หน้าแฟน
ฮะ โอ้โหขนาดกูแค่โดนถัก
ไหนมันจะมาขนาดนี้กูทำตัวเป็น assassin มากเลยโอ้ยปวดตดนี่ตดแจก
โอ้ยกลิ่นโอ้โห โอ้โห เกมนี้ใครไหวไปก่อนเลยมาหลอดล้วงได้ฟลอเรนติโนมันก็ล้วงกูได้ลอเลี้ยวมันก็เอากูได้กระทั่งตีบีที่เป็นโลมันก็ยังล้วงกูได้ชีวิตโอ้โหไม่เป็นไรเพื่อนเราเข้าใจนายจากคนที่เคยตาย
ชีวิต
30-0
นั่นมึงโยนแล้วล่ะโอ้ยปวดจัดปวดจัดโอ้ยจัดแตกโอ้
ดีไงคะกูไปละ โอ้โห
โอ้โอ้
กูไปละของจริง
ย
อย่า
นี่ไงคะนี่ไงเหรอ
ตื่นขึ้นมาก็ปวดตดเลย
ไปละ
จะหนีไปไหนจะเล่แม่งเอ้ยกูไม่มีฟิกเกอร์
โอ้โห แล้วประเด็นคือคลิปนี้ผมทำเสียงได้ด้วยการเป่ามือตัวเองตอนนี้มือเปียกไปหมดเลยแล้ว
และสุดท้ายก็สามารถชนะไปได้แบบสวยงามโอ้โอ้เดี๋ยวปั๊บ
โอ้ยจนมันจบเกมแล้วมึงก็ยังตดดตีพี่
เปล่านะเมื่อกี้ไม่ใช่ของตีมี่ตีมี่ยังไม่ได้ออกเลย
ของหล่อเลี้ยวเองค่ะยำมะม่วงมาทำเรื่องแล้วอะ
กูปวดหัวเลย
อุ้ยหล่อเลี้ยวได้ MVP ด้วยเด่นน่ะ
โอ้โหไอ้พวกตดเก่งๆนี่คะแนนสูงจริง
ก็บอกแล้วว่านี่มันคือซีซั่นของตีมี่และถ้าจะเล่นตีมี่ให้ได้อรรถรสควรกินถั่วเยอะๆขนาดเล่นโอ้โหทำ damage ไป 17.5% เลยเหรอเฮ้ยอันดับ2ของทีมเลยเนี่ย <laughs> ตีมี่ออกตัดเลือดเลย you know.
และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับวันนี้ผมขอตัวไปนอนก่อนและ ตดมาทั้งเกมเลยขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะไปก่อนแล้วจ้าบุยบุยรักทุกคนมากมายนะครับ